เฮ้ย sorry sorry ฮัลโหลครับ
รอครับ
ครับผม
รอพี่
ฮัลโหลว่าไงครับว่าไง
นี่พาพาน้องมันไปเปลี่ยนชุดหนึ่ง
อ่าน้องไม่เปลี่ยนชุดเหรอเฮ้ยน้องชายพี่รู้แล้วเว้ยว่าจะเอารถจากไหน
ใช่ใช่
ไอ้น้องชายขึ้นตามมา
รถไอ้น้องน้องน้อง
ขึ้นมาขึ้นมาเบิ้ง
อยู่เป็นโควิด
น้องขึ้นขึ้นรถครับขึ้นขึ้นขึ้นรถไป
ใช่น้องคนเดิมปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขาพาไป
ใช่น้องคนเดิมปะเนี่ย
คิดว่าใช่พี่คิดว่าใช่คนเนี้ยไปเลย
ฮัลโหล คนเดิมปะเนี่ย
คนเดิมคนเดิมแบบเปลี่ยน skin นะน้องเขาบอก
อ๋ออืมอืมเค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  นี่น้องรถอยู่ตรงนี้น้อง ลองดูลองเบิกเห็นปะ น้องเห็นปะ อันล่างสุดเลยน้องอันล่างสุดเลย ถ้าน้องอยากเบิก ที่น้องถามหาเมื่อกี้นี้ทำไมมันเบิกรถไม่ได้อะ อันนี้เลย ได้ป่ะน้อง <laughs> ยังย่อเลย ซัดกดอยู่ ทีละคนนี่นุ่มทีละคนนี่ ไอ้เหี้ยน้องมึงจะเสี่ยงหาคนมึงไง กูต่อยอยู่ไอ้คน